สวัสดีครับ เจอกันอีกวันหนึ่งวันนี้เรา มาทำงาน PM อุปกรณ์ในสถานีครับ มาดูว่าท่อมันทรุดหรือเปล่า โดยการใช้ตัวกล้อง Total Station ในการเช็คระดับ มาวัดความหนาของท่อ ซึ่งงานพวกนี้จะเป็นแผนงาน yearly ก็คือแผนรายปีที่เราต้องมาทำกันทุกปี นี้เรามาทำกันที่สถานี MR รังสิต ดูกันครับ เดี๋ยวน้องนิวจะมาโชว์ ความสามารถในการวัดความหนาท่อส่งก๊าซนะครับ ถ้าสังเกตจุดที่วัดจะเป็นจุดที่เป็นจุดเลี้ยว เพราะว่าก๊าซจะพุ่งชนไปที่ท่อ ซึ่งมันจะบางลงเรื่อยๆ ต้องวัดความหนากันทุกปี
11.38 60จุดแรก 13.73 13.56 13.60
ตัวนี้ เราเรียกว่า isolation joint เป็นตัวฉนวน คอยกั้นระหว่างท่อ underground pipe กับท่อ above ground pipe ก็คือบนดิน เพราะว่าท่อ ใต้ดินเนี่ยจะมีระบบ cathodic protection ระบบป้องกันค่าความเป็นสนิมอยู่ ดังนั้นเราต้องตัดแยกระหว่างท่อบนดินกับท่อใต้ดิน เพื่อไม่ให้ แอโนดที่เราฝังไว้ที่ คอยเลี้ยงกระแสคอยเลี้ยงท่อเนี่ยให้มันเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่กำหนด
นี่เลยนะ ลบ 0.39 วัด ช็อต
มาถึงงานหินอีกงาน งานนี้จะเป็นงานวัด กล้องระดับ วัดดูค่าความทรุดตัวของท่อครับ โดยใช้กล้อง Total Station ยิงไปหา จุด benchmark 1 จุด เรากำหนดไว้คือ กำแพงซึ่งลงเข็มไว้กำหนดจุด 1 จุด 2 จุด 3 แล้วเก็บค่าไปเทียบกับปีที่แล้ว ดูว่าสุดไหม เจนิวไล่ดูเลย เร็ว เอาดิ ตามเลย จุดสุดท้ายแล้วครับ กับงานวันนี้ นี้เรามาตั้งไม้สตาฟ เพื่อให้น้องเขายิงกล้องระดับเพื่อวัดว่าท่อมันทรุดลงจากปีที่แล้วเท่าไหร่ กลับบ้านเราเรารออยู่